มาแล้วมาแล้ว คลิปใหม่มาแล้ว
รวมฮิต เจ็ดเรื่องสุดป่วนของเหล่าสัตว์ขี้บ่นฮากันแบบยาวๆ
กดติดตามช่องไว้ด้วยนะ
คลิปนี้เปิดศึกกันตั้งแต่เช้าในสวนสาธารณะ จะเป็นยังไงไปดู
คนพวกนี้มาออกกำลังกายทุกวัน เสียงดังจนกูนอนไม่ได้เลยเนี่ย
ถ้ารำคาญก็ไปนอนที่อื่น อย่าห้าวเดี๋ยวได้กินข้าวผ่านทูป
คลิปต่อไปศึกเกิดขึ้นที่ริมบ่อปลา จะเป็นยังไงไปดูกัน
อาหารเม็ดอีกแล้ว เมื่อไหร่จะมีคนโยนขนมปังนุ่มๆมาให้บ้างนะ
มีให้กินก็บุญแล้ว มึงยังจะเลือกเยอะอีกเหรอ
คลิปต่อไปศึกเกิดขึ้นที่ชนบทไทยจะเป็นยังไงตามไปครับ
ถึงเวลากินข้าวแล้ว เอาอาหารมาเร็ว
กูก็ได้เวลากินข้าวแล้วเหมือนกัน แล้วอยากกินหมูย่างด้วย
คลิปต่อไปศึกเกิดขึ้นที่บ้านไม้หลังหนึ่ง จะเป็นยังไงตามไปดู
ร้องจนเจ็บคอแล้ว ใครมียาอมบ้างไหม
ไปหาอะไรกินเองเถอะ ไม่เอาไม้กวาดไล่ตีก็บุญแล้ว
คลิปต่อไปศึกเกิดขึ้นที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง จะเป็นยังไงไปดู
วันนี้แอบฟังข้างบ้าน เพราะเรื่องชาวบ้านคืองานหลักของเรา
กำลังอยากกินผัดนกพอดีเลย โดยเฉพาะนกที่ชอบเสือก
คลิปต่อไปศึกเกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่ง จะเป็นยังไงไปดูกัน
ห้องนี้เปิดเพลงเดิมอีกแล้ว ฉันร้องตามได้ทุกท่อนแล้วเนี่ย
ผมเปิดฟังเองครับ ไม่ได้เปิดให้คุณฟัง
คลิปต่อไปศึกเกิดขึ้นที่ประตูรั้วบ้านหลังหนึ่ง จะเป็นยังไงไปดู
ดึกแล้ว อย่ามาเดินแถวนี้ ฉันเฝ้าบ้านนี้อยู่
บ้านกูอยู่แถวนี้ มึงจะให้กูเดินไปไหน
ยังไม่จบนะครับ แถมให้อีกหนึ่งคลิปพิเศษสำหรับวันนี้
คุณรู้สึกยังไงครับ ที่หลายคนมองว่า คุณชอบไปขโมยกล้วยของพวกเขา
แค่กูขโมยกล้วยกินหน่อยก็บ่น ก็กูไม่มีเงินซื้อเหมือนพวกมึงนี่นา
ใครกดแชร์คลิปนี้ ขอให้คุณรวยขึ้นสองเท่า กดสิรออะไร คลิปจบแล้ว มึงยังจะดูอะไรอีก กด subscribe ให้กูด้วย
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ